นี่ สุกคาเครือทั้งเครือเลย เฮ้ย
มีเป็นกระปุกอยู่ค่ะพ่อ
บรรยากาศแบบดี แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสวนแล้วนะครับ ถึงที่สวนแล้ว คุณอาฟี่กับ คุณแม่ปุ้ง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยที่ปลูกไว้นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ ตอนนั้นปลูกได้ประมาณ เกือบเดือนหนึ่งแล้วล่ะครับ เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมนะครับ หอม แต่จะมีปลูกตะไคร้ขึ้นน้ำครับ บางคนก็จะเป็นต้นกล้วยเนาะ แต่ผู้ใดได้ติดตามในคลิปที่ผ่านมาก็สิ เห็นคร่าวๆแล้วล่ะครับ ไอ้ที่หน้าผมเนาะ สวนผม ต้องเดินเข้าไปอีกสักหน่อยนะครับ จะถึง ไม่กล้าเอารถยนต์เข้ามา กลัวมันติดลม อะไร โอ้ย ดูภาพในกล้องสวยมากเลยเนี่ย อันนี้จะ โอ้ น้ำขึ้นหลายแล้วตัวนี้ สาปลาดุกไอ้
ปลาดุกอายปลาดุกอายกรุณาใช้ค่ะปลาดุกนะคะ
สาสาปลาดุกไอ้ เอาเขาเจ้าบ้านในมาขุดเอาต้นไม้ตัวนี้
นี่บอที่สิให้เขาเอา
ว้าว ถึงแล้วครับ บ้านสวน ไม่ได้มาสองอาทิตย์นะครับว่าได้มานี่สองสัปดาห์แล้วเพราะว่า ต้องไปเฝ้าภรรยา เตรียมคอร์ด สวยมากเลย เดี๋ยวขอไปเบิ่งในบ้าน ถึงแล้ว
ถ้าเจ้ามาขอกักตัวบอกว่าให้กัก
สถานที่กักตัวของพวกเรา พ่อสวัสดีครับ โอ้ยภาพสวยๆกล้องใหม่กล้องใหม่
กล้องไม่หรอ
ภาพสวยมากเลย
กล้องหน่อย
กล้องสำหรับโดดน้ำ
แล้วก่อนอยู่ไป
ไป เดี๋ยวกำลังสิไปเอากล้วยนะครับพ่อ พ่อนี่ต้นไผ่มันขึ้นบ่นี่สรุปว่า ติดอยู่เนาะ เออ อันนี้ต้นไผ่ที่ช่ำไว้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ติดอยู่ เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อนปู่จะตัดไว้ให้ หลานหน่อย ช่วงนี้กล้วยออกป่ะพ่อ ฮะ หมูพ่อเป็นไงนี่ ยังอยู่บ่หมู เดี๋ยวไปเบิ้งหมูนะครับ ปวดปุ๊ก ใช่พ่อ แก่แล้วบ่นี่เอาแก่อีหลีนี่
นี่เห็นปะ
มีเหลืองด้วย
เออ แต่มันหนึ่งหน่อยๆสิเอาปะ
คันมันแก่ก็ต้องตัดลงแล้วพ่อหรือว่าพ่อสิเอาไว้ก็ได้จั่งใดก็ได้ ว้าว โอ้พอยก
มันยังหน่อยอยู่
ยกได้ปะ
อีกแล้วแค่น้อยๆ
นี่ก็คือ โอ้ย บ้านสวนผมนะครับ พื้นที่สำหรับกักตัวในยุคโควิด สดชื่น สดชื่นมาก ดูกล้วย อ๋อ นี่ยังนะพ่อ มีตัวด้วยเหรอ ครับ ตัวตัวอย่างนะพ่อตัว ว่าได้ฉีดยา เราปลูกเอง ถั่วถั่วตำนะครับ อันนี้ก็กล้วยเนาะ พ่อเป็นหยังคือบ่เฮ็ดห่านขึ้นให้มันดีๆล่ะ
ตัวหนุนใส่ห่านเลย
หรือว่าบ่ทันได้เฮ็ดซื่อๆอ้าวเหรอ
เพราะตัวนี้ก็ใส่ห่านก็ใส่ห่าน น้องเป็น
คือมันต้นซ้ำนี่บ่
ก็ของเออเออ
ชั่วพุ่ม ชั่วพุ่มนะครับ
นี่แบบเสีย อาหารพอแล้ว
ถั่วได้ถั่ว โอ้ย พอที่ยางส้นไอ้นี่พอหักเลย งาบกฮง ส้นกิ่งบกฮงหัก เครือนั่นก็ใกล้แก่แล้ว ล่มแห้งครับพ่อ
แค่หนาเนี่ยมันเอาไว้
สิบ่ได้หาแนวมาค้ำไว้บ่พ่อ
เมื่อไหร่คนนึงอายุเป็นมือเนี่ย
ต้นมะเขียบก็ดิ แต่จะมีต้นมะเขียบต้นมะโค้งนะครับปลูก
เป็นไรเนาะ เพราะว่าแล้ว ดังแห้ง
เป็นดอกอะ
กล้วยกล้วยแถวนี้มัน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  มีหลายผลมันเป็นตัวเป็นไง นี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ หนึ่งสอง
แปลงผักโอ้โหเริ่มเรื่อยแล้วครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่เกือบสิบห้า
สิบห้าวี
เมื่อแล้วเป็นไง มันสมบูรณ์ดีอยู่ตรงนั้น
เว้ยพอมันสิหักเลยนี่
อืมแล้วแนวคำไป
นะครับต้นมันจะหักแล้วนะครับทั้งล่มทั้งเครือมันเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าหักมันหักแต่แต่ทุกยุคแก่แล้วที่ว่าแก่แล้ว
แค่แล้ว ได้แปลงผัก ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปการเฮ็ดห่านผักของผมนะครับตอนนี้มันก็ เริ่มได้เป็นหน่วยแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มเลื่อยขึ้นมาแล้ว นี่ หัวงูพอ
ไปไป เดี๋ยวต้นเยี่ยมเลย
ปลูกทิ้งไว้แป๊บเดียว
สดตำหุ่งแซ่บ
กินสดได้อยู่ครับสดตำหุ่งเคยกินหนังใต้กับกับหนึ่งปลาไหม
ออบจะกบหนึ่งที่ปลาสุดยอดเดี๋ยวเห็นแนวกันแก่แล้วนะไป
อันนี้คือแก่เลยนี่ บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวพันต่อ
เอาเนาะ ว้าว
ได้แบบโทษ
โงงิ้วครับ
อือฮะ
เป็นเป็นพันธุ์บ่เพิ่งเอาไป
เอาไปดิอ่อนนะไปไม่เดียวพ่อไม่พันมัน
อันนั้นอีกซุ้มหนึ่งครับนี่เป็นซุ้มสามเหลี่ยม
มันบวช
อันนี้บวบป่ะฮะ สามเหลี่ยม สวยเลย เอานี่เดี๋ยวแหน ผู้ใดเอาแหนมาปล่อย นี่ก็เป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งนะครับที่ ผมมีแผนที่สิ รีโนเวทนะครับเป็นอีกเฮือนหนึ่งอยู่บ้านสวน แล้วก็จะมีเฮือนหลังในเนาะ โอเค นี่ทัวร์มา ทัวร์บักบวบนะครับ กลับมายามใดสุขใจยามนั้น ไปเข้าไปนี่ โอ้ห้อยพ่อเพิ่นใส่หลอก ใส่หลอก พ่อเอาอีหยังพ่อ พ่อเอาปีนะครับมันปีกล้วย มันพังไว้หรอวะ ปีกล้วยปีกล้วยปีกล้วยเอาไปมกนะครับผู้ใดเคยกินมกใส่กบใส่หมู สามสันสุดยอด แม่ พอแล้วพ่อ บ่ปล่อยให้มันไง
สุดแล้ว
สุดแล้ววะ
เออปีนี้มันอีกปีหนึ่ง
สุดแล้วคือมีแต่หน่อยลงเรื่อยๆ มีบัวพร้อมนะครับ บัวเดี๋ยวมื้อหลังสิพามาลงบัวแกงปลา เดี๋ยวให้ว่างก่อน อี พี ต่อไปค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน เขามีกล่องลุยน้ำแล้วเดี๋ยวสิพายางลงไปลงไปลงไป
เพื่อนเต็มเลย
โอ้ เออ ดูดูดูพี่น้องครับ พ่อเพิ่นซี่ให้เบิ้งอันนี้ มันคือหลอดตาคน <laughs> นี่แหละครับบ้านผมมัน บอ กินบ่ทันนะครับ มันกินบ่ทันนะครับ เหลือนกเหลือหนูจังได้กินพอแล้ววะ นี่ สุกข้าเครือทั้งเครือเลย สุกเมื่อแต่พ่อเบิ้งนะครับเบิ้งห้อยนกห้อยหนูมันกินนะครับ นี่แหละ <laughs> มันกินน้ำมาท่านนะครับแล้วก็ ถ้ามันเหลือนกเหลือหนูหุ่นละคนยังสิได้กิน <laughs> พอแล้ววะ ว้าว
บาทสุดยอดเลยบาทนี่ ต้นบาท
โอ้พ่อยกโชว์หน่อย
ตรงนี้ครับ
เนี่ย โอ้พ่อเบิ้งยกยกอีก เฮ้ย <laughs>
กล้วยฮัก
ไว้ฮักทางนั้นกับฮักก็มีนะครับลมมันแห้ง ลมมันแห้งลมมันแห้ง อีที่หนานะครับมีโอกาสต่อไปเดี๋ยวสิพามา ลงปลาแกงบัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้กองห้องก็ลุยน้ำได้แล้วถือยางลงน้ำเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวพาดับน้ำ คุณแม่กัน ใส่กล้วยใส่กล้วย
กล้วยจากสวนค่ะ
กล้วยจากสวน โอ้โห มันสุกๆเลยเนาะ อาฟี่เข้ากล้องหน่อย อาฟี่เข้ากล้องหน่อยอาฟี่เข้ากล้องหน่อย อาฟี่เข้ากล้องหน่อย
ยางหวานเลย
หวานได้ไหม ปูกำลังเลยเอาปีให้ตั้งสามหัวสี่หัว
ปูเข้าใจผิดแมันบ่
ฮะ
ปูเข้าใจผิดแมันบ่ว่าต้องถอดก่อนจะค่อยกิน
บ้านได้กินแน่นอนเลย
อยากตกปลาแล้ว มีเบ็ดนะครับมีเบ็ด เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆจะกลับมาตกปลา คิดถึงมากเลย เฮ้ย ด้วยซ้ำหนึ่งพอดีไม่กินแล้ว ได้แล้วเราได้กล้วยแล้วนะครับ ออกจากบ้านสวนโอ้ยกล้วยเฮียกล้วยเฮียหน่วยสุกมันเฮีย
มันขนาด
พ่อจะเป็นหนูหนู
พี่
มันหล่มมันก็แต่มันหล่มมันสิ
อืม
สวนผสมบูรณ์แล้วอ่อนเป็นโค่นสีเหลือง
ค่ะ อันมีมีเป็นกระปุกอยู่ค่ะพ่อ
แล้วว่าสันสิเอาอันไป วาสิผ้าล่งแกงบัว
แกงบัวอย่าง
หัวปี
อ๋อ <laughs> มาแม่ถือ
แม่ถืออันหนึ่ง โอเคไป วันนี้นะครับเราก็ได้ของกลับไปเพียบเลยนะครับมาเที่ยวบ้านสวนนะครับแม่เป็นไงบ้างได้อะไรไปบ้าง
กล้วย เยอะแยะมากมาย
อะไรอีก
ปีกล้วย แล้วก็อะไรอีก
<laughs> ได้ของกลับไปกินเยอะเลยนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ
โอ้ย
นะแม่ฝากช่องหน่อย ฝากช่องด้วยเนาะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ